คุณสำหรับที่แม่พึ่งพี่ฟังซื้อพิซซ่ามาให้หนู
โอเคค่ะ
เปิดเรากินให้ดู เอ้าทำไมถึงพิซซ่ามีเหลือแค่นี้
ทำไมถึงพิซซ่ามีเหลือแค่นี้
เอ้า
แบบป๊าป๊าแล้ว
เปิดช้าใช่ไหมลูก
ใช่
ป๊าป๊ากินหมดเลยเหรอ
ใช่
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ แม่พึ่งซื้อมาให้ถาดใหญ่เราก็ต้องแบ่งกันนะคะลูกโอ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วลูก
โอ้ย
อันนั้นไม่ใช่ของกินแล้วลูก อันนี้ต้องเป็นอันนี้ค่ะ
แม่ถ่ายคลิปหนูแม่ครับแม่ถ่ายคลิปหนูกินพิซซ่า
ว้าว
เป็นไง
เป็นไงคะ
อิ่มจังตังอยู่ครบ
ตั้งอยู่ครบ
โอเค